ช่วงนี้ก็มีข่าวเกี่ยวกับน้ำท่วมมาเยอะมากใช่ไหมล่ะ วันนี้ผมเลยมีแอปดีๆมาแนะนำ สามารถเตือนภัยน้ำท่วมของคุณได้นะ ว่าแต่มันมีชื่ออะไรมาดูเลย โดยแอปนี้ ดี พี เอ็ม Reporter รองรับทั้ง iOS และ Android นะครับ โหลดมาแล้วก็ลงทะเบียนเข้ามาได้เลย มาหน้าแรกนะครับ เราก็จะเห็นว่ามีการแจ้งเตือนเยอะ แต่เราไปที่การแจ้งเตือนข่าวก่อนดีกว่า ไปที่แผนที่นะครับ ก็จะเห็นว่ามีทั้งไฟไหม้น้ำท่วมบนแผนที่ประเทศไทยเรา เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างน้ำท่วมนะครับ เนี่ยเราก็กดไปได้เลย พอกดมาแล้วเราก็จะเห็นว่ามีข่าวเกี่ยวกับน้ำท่วมที่ผู้คนเขา report ให้เราดู นอกจากนี้เรายังสามารถ report เข้าไปได้นะ หรือใครจะเข้าไปเช็คที่หน้าเว็บไซต์ก็ได้นะครับ เพื่ออยากดูชัดๆเนี่ย ผมดูผ่านคอมก็จะคล้ายๆกันเลย ก็ลองไปเช็คไปโหลดมาดูนะ ถือว่ามีประโยชน์แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว